สวัสดีค่ะพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะคะของตัวเครื่องตัดหญ้าใบวายแบบติดแมคโครนะคะตัวนี้ขนาดหน้ากว้าง 80 เซนติเมตรนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็นระบบของไฮดรอลิกนะคะก็คือติดแมคโครเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะคะว่าตัวนี้ติดตั้งตอนที่จะใช้งานติดตั้งยังไงนะคะ
เราก็จะมีสายไฮดรอลิก แถมไปให้
ก็คือจะเป็นสายตัวแบบนี้เลยนะคะ
มันใช้ถอกเอาอย่างนี้ ถอกเอา
อันนี้คือถอด
อันนี้ถอก
อันนี้เราถอดนะคะก็คือมันจะเป็นตัวของ Coupling นะคะก็
เวลาใส่ก็ใส่ถอกเอา อย่างนี้
คือดึง
แล้วกด ให้มันสนิท
ก็คือให้มันเข้าล็อกของมันนะคะถ้าไม่เข้าเราต้องขยับ
แล้วก็ ลองไปกดลายแยกดู ให้ใบมันตีเข้าหาเรา
อันนี้ก็คือเริ่มแรกเราทดสอบก็คือใส่ไปก่อนเลยนะคะข้างไหนก็ได้แล้วเราพอใส่เสร็จจากตรงนี้นะคะแล้วเรามาทดสอบระบบ
เฉย
ของตัวแมคโครดูนะคะว่ามันหมุนไปทางไหนนะคะก็คือหลักๆเลยตัวนี้จะต้องหมุนเสยขึ้นนะคะตัวนี้เป็นปากนะคะฝั่งนี้ เนี่ย
เฉย
ฝั่งเนี้ยคือปากแล้วก็ต้องให้มันหมุนเสยขึ้นนะคะหมุนแบบนี้
ถ้า มันหมุนคว่ำให้มันสลับสายสองเส้น
แล้วถ้าเกิดว่าเราลองทดสอบดูแล้วเรามันหมุนตีความแบบนี้ ให้มาสลับสายตรงนี้นะคะก็คือสลับข้างกันเลยนะคะก็อันนี้คือตัวที่ติดตั้งจากตรงนี้นะคะแล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง นะคะปกติแล้วตัวแมคโครของลูกค้ามันจะมีลายแยกนะคะซึ่งมันจะเดินสายมาอยู่ประมาณนี้มันจะมีสองข้างนะคะก็มันก็จะมีเป็นตัวเมีย นะคะใช่ไหมเป็นตัวเมียมีเป็นตัวเมียนะคะหรือว่าตัวผู้
ส่วนมากก็จะเป็น ตัวเมีย
ส่วนมากก็จะเป็นตัวเมียนะคะเราก็เอาตัวเนี้ยนะคะไปเสียบกับลายแยกดู
แต่บางทีก็จะมีตัวผู้
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแมคโครแต่ละคันไม่เหมือนกันนะคะก็
เป็นตัวเมียเราก็จะมีข้อต่อให้
ถ้าเป็นตัวเมียเราจะมีข้อต่อไปให้นะคะแต่ถ้าตัวลายแยก
ถ้าเป็นตัวผู้
ลูกค้าเป็นตัวผู้ก็คือ
ใส่ได้เลย
ก็ใส่ได้เลย
ไม่ใส่ข้อต่อ
โอเคก็คือสองฝากข้างนะคะมันจะมีสองอันก็คือใส่สายตรงนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาใส่ตรงนี้นะคะเราใส่ตรงนี้เสร็จเราก็ทดสอบระบบที่แมคโครเลยลองหมุนดูได้เลยนะคะถ้ามันผิดข้างอยู่เราก็แค่สลับสายนะคะโอเคก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการวิธีการดูแลรักษานะคะก็ตัวแมคโครตัวเนี้ยตัวเครื่องตัดหญ้าตัวเนี้ยดูแลง่ายนะ ก็มันจะมีตัวอัจจาระบีนะคะ ก็จะมีตรงลูกปืนนะคะตรงนี้1จุดนะคะแล้วก็ อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นตัว ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือจะเปิดฝาแล้วเราก็เอาจระบีอัดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะมีอยู่สองจุดนะคะ ที่ต้องอัดจระบี อยู่บ่อยครั้งนะคะก็คือเราเวลาก่อนจะใช้งานก็คือเรามาอัดตรงนี้ได้เลยนะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ